Here comes the music.
ครับที่ผมอยู่ผมแค่ใช่ผมวันนี้กันในเกม 1944 กันเหมือนเดิมนะผมวันนี้ ก็จะมาเริ่ม EP 1ของประเทศเยอรมันกันเลยนะผมเพราะว่า part ที่แล้วมันเป็น part ที่0ก็คือ โหมดแคมเปญก็คือว่าง่ายก็คือเป็นโหมดฝึกซ้อมอยู่ตอนนี้แบบวันนี้เราจะมาเล่นเนื้อเรื่องหลักกันละวันนี้ผมจะมาเล่นหน้าของเยอรมันก่อนนะผม ซึ่งบอกเลยว่าผมน่าจะทำได้หลายคลิปเลยนะเนี่ยดูดิ วู้ แล้วยังไม่นับภาคอื่นเลยนะ ก็เริ่มกันเลยนะผมไป นี่มันที่หาดนอมังนีดิ ไม่น่าจะใช่แล้วไป เริ่มกันเลย อ๋อเป็นที่หาดไอ้เหี้ยนี่ US Enterprise เปล่าวะดูไม่ออกเหมือนกัน <laughs> โอเคตอนนี้มีการเอาเรือยกพลขึ้นบกขับมาแล้วนะผม มีการส่งเครื่องบินมาด้วยนะผม นี่เราคือจมเรือสามลำลำนี้ใช่ไหม โอเค เรามีป้อมปืนกับ รถขนสยามตรงนี้ก็งงอีกคันหนึ่งนะผม <laughs> เมื่อกี้เราน่าจะให้เราทำลายทั้งหมดนะผม มีฮออยู่ตรงนี้นะผม เอ้ยเดี๋ยว กูจะผิด แป๊บนึงผมขอเวลาแป๊บนะผมมันรู้สึกว่าภาพมันดูเล็กลงยังไงไม่รู้แต่ไม่เป็นไร เมื่อกี้ของเรามันน่าจะให้เราจัดการต่อต้านเครื่องบินนะผมก็ป้องกันไม่ให้ศัตรูกบฏตรงนี้นะ อ๋อโอเคยิงอันนี้ โอเค ต้องการให้เราทำอะไรเอ่ย เมื่อกี้ของเราน่าจะให้ทำลายเรือยกพลขึ้นบกเนาะวันนั้น โอเคอันนี้ มันยังไกลไกลไปอ่ะยิงไม่ถึง ตั้งบังเกอร์ไว้เลยกันนะ ไป ล็อก achievement นะผม โอเคมีการเอาเรือของขึ้นบกขึ้นมาอีกแล้วนะผม ถึง2ลำนะผม โอเคไม่เป็นไรเรามีรถ AA อยู่ตรงนี้นะผม โอเคล่วงไป เราก็คือจมเรือศัตรูนะผมคือจมเรือทุกคนขึ้นบกศัตรูแหละ ไม่ถึง ผมว่าสิ่งนั้นเราอาจจะต้องส่ง อ๋อนี่รถ AA อยู่ตรงนี้ที่ว่า มีการสร้างรถถังได้ในสต็อกนะผม ที่มีทหารแล้วนะผม ผมจะทำการเอารถขาสักคันมานะผม แพนเทอร์แล้วกัน โอเคแพนเทอร์มานะผม เสือดำของเยอรมันนะผมไป โอเค ตอนนี้เรามี การไม่ขับมีเรือคนบกขึ้นมาฝั่งซ้ายบนของเรานะผม แล้วก็มีเรือบาซูก้าเรือขนรถนะผม แล้วก็เรือปืนไฟนะผมแล้วก็จะมี ปืนกลนะผมเรือคน เรือคนขึ้นบกเป็นปืนกลนะผมมานะผม กับเครื่องบินหนึ่งลำนะผม จมไป โอเค เราไม่ป้องกันชายฝั่งนะผมเพราะเราป้องกันแบบสุดความสามารถ โอเคต้านเอาไว้นะผม นี่ถึงหรือเปล่าไม่รู้จะถึงหรือเปล่าผมเอาจอดแล้วเนี่ยเอาแพนเทอร์มัน แพนเทอร์มาเนอะ โอเค ต่อไป เหมือนสีนะผม โอเคตอนนี้ไม่มีการขับเรือยกพลขึ้นบกขึ้นมาด้านหน้านะผม เกือบจะถึงฝั่งแล้ว อันนี้ก็จะขึ้นนี่อันนี้เรานี่ขึ้นฝั่งแล้วนะผม มีการยิงใส่อันนี้ของเรานะผม ป้อมปืนเรายิงได้นะโอเค ดีได้อยู่ได้อยู่ยังได้อยู่ มีการเอาเรือรถผมขึ้นฝั่งนะผม โอเค ตอนนี้ผมมีเอาแพนเทอร์มาแล้วนะน่าจะ ต้านได้ไหวอยู่แล้ว โอเคมีศัตรูยกพลขึ้นบกอีกฝั่งหนึ่งนะผม เครื่องบินขับขึ้นมานะผม มีสองลำเลยนะ เบิ่มๆเลยจมเลยมัน โอเค แพนเทอร์ลงมาแล้วเนาะ อันนี้ก่อน โอเค โอเคแล้ว ที่เหลือยิงไม่ได้เนาะเนื่องจากเราเป็นนี่นะเห็นไม่เป็นไร ไม่มีศัตรูยกคนขึ้นตรงนี้เนาะจมไปทิ้งไปเนาะ โอเคมีอยู่ประมาณ2จุดเนาะที่ศัตรูเราจะบุกยกคนขึ้นบกเนาะ ไกลไปนะ ผมว่าผมต้องเอารถถังมาสักคันตรงนี้เฝ้าไว้หนุ่มแล้วก็ต้องพลปืนไฟหนุ่ม ปืนไฟแล่น มา เป็นไปเลย ผมรู้สึกว่าผมขอรับแป๊บหนึ่งนะผม จะได้ขยายซูมระยะไกลได้เนาะเพราะว่าเล่นในระยะไกลมันดูแปลกๆนะผม โอเค ตอนนี้เนาะน่าจะไม่มีอะไรแล้วเนาะน่าจะหมดแล้วล่ะ เราจะพังอ่ะซ่อมสักหน่อยโอเคมีเครื่องบินศัตรูอยู่ตรงนั้นเนาะเราลงไปยิงได้เราไปลงยิงได้ไหม ไม่ได้เนาะโอเคไม่เป็นไร งั้นก็เอาเป็นว่าเราจะทำการซ่อมบังเกอร์อ่ะบังเกอร์ซ่อมกันโอเค ตอนนี้มีการยกพลขึ้นบกไปที่ร้อยเนาะของฝั่งอเมริกาเนาะ ยกพลขึ้นมาตรงนั้นเนาะ ทำการทำลายป้อมปืนหลักของเราเนาะปืนป้องกันชายฝั่งเนาะ แล้วมีพลบาซูก้ามาอีก2นายเนาะยกพลขึ้นบกเนาะ พยายามจะทำลายนี่ให้ได้เนาะไอ้บังเกอร์นี่ของเราเนาะ โอเค โอ้คนยกพลขึ้นเยอะชิบหายเลย ตายเนาะมันนี่ตายละ โอเค ระเบิดไปเรียบร้อยเนาะ นี่ก็จะพ้นขึ้นบกฝั่ง ขวาล่างเนาะ พยายามจะทำลาย นี่แน่นอนเนาะโอเค โอเคมีเครื่องบินขับมาเนาะ พวกมันจะพยายามจะทำลายตัวนี้ให้ได้เนาะ แล้วผมต้องมีการส่ง รถ AA ไปป้องกันแล้วผม ยิงไม่ได้หรือเปล่ายิงได้เปล่าโอเคยิงได้อยู่เนาะ เห็นไหมแรงมากเนี่ย AA เนี่ยโอเคไว้ต่อต้านรถมันมีได้ดีด้วยเวอร์มาก เคมีการยิงสนับสนุนจากเรือรบด้วยว่ะ แล้วอูเกือบตายเลยอะ สอยไม่นั่น มีการสนับสนุนจากเรือรบด้วยเฟี้ยวสัตว์ โอเคขึ้นมาบนเหมือนเดิมเนาะ ซ่อมแซมเนาะ หาปืนไฟเนาะ ทุกคนมาเนาะ ตั้งกราดเนาะ แล้วก็เตรียมเผาเนาะ เผาไป กด AA มาครับผม สอยไป แล้วรถคันนี้มันเป็นรถซ่อมแซมนะผมแต่เรายังไม่มีการซ่อมแซมได้อยู่ ซ่อมเอาราคาถูกไปก่อนนะผม เดี๋ยวนี้ยิงตรงนี้ได้หน่อยยิงไป โอเค ยิงไม่ได้เนอะป้อมตัวนี้หนูจะใกล้แตกแล้วว่าเนื่องจากมีเอตัวอยู่ตรงนี้เนอะฉะนั้นเราต้อง ส่งรถ อันนี้ไปเนอะมันราคา400 บาทจะตังแพงจังวะเดี๋ยวนะ ถ้าไปซื้อเอเลยต้องราคา500เนอะผมเก็บตังค์สักหน่อยเนอะเดี๋ยวเก็บตังค์สักแป๊บนึงเนาะ รถซ่อมแซมนะ จะได้จอดตรงนี้ก่อนจอดตรงนี้ก่อน โอเค ลงไป รถถังเนอะโอเค ตอนนี้กระสุนตรงนี้หมดเรียบร้อยเนอะต้องเอารถเติมกระสุนมาเนอะ ไป โอเค คนปืนไฟไหวอยู่เนาะ น่าจะไม่น่าจะถูกฆ่านะเติมสักหน่อยนะผมกันไว้ก่อนเนาะ เพราะว่าปืนไฟสำหรับผมเป็น เพราะเป็นทหารที่สำคัญที่สุดแล้วเพราะว่ามันเอาไว้แบบการป้องกัน ป้องกันป้อมนี้เพราะว่าปืนไฟสามารถฆ่า ทหารราบได้เร็วมากเลยหนุ่ม โอ้โหมันกะทำร้ายให้พังเลยนี่หว่า ปืนไฟปืนไฟต้องรีบชมมันหน่อยมีการยกพลขึ้นบกฝั่ง ซ้ายบนหน่อย แล้วก็ อยู่ตรง บังเกอร์นี่หน่อยไอ้ตรง รั้วกันรถถังหน่อย ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเอาไว้แบบกัน รถถังโดยเฉพาะหนุ่ม มันก็ยกพลขึ้นมาหนุ่ม มาด้านหลังหนุ่มแล้วตั้งป้อมยิงหนุ่ม โอ้ โอเคแต่เรายังยิงได้อยู่เนาะ โอเคมีการขับเรือยกพลขึ้นมาเพิ่มเติมอีกนะหนุ่ม อีก2ลำเลยนะเนี่ยชี้เสิร์ชกังฟู กับรถถังเฮ้ยชิบหายแล้ว เยอะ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  ผมมีการขับเครื่องบิน ยิงได้ไหม ยิงได้อยู่เนาะ โอเคยิงได้นะผมล่วงไป มีเครื่องบินใหญ่มานี่เป็นเครื่องบินพลร่มนะผม ตอนนี้นะผมฐานเราถูกโจมตีนะผม เข้าใจอยู่โอเคใจเย็นๆรถมาเข้าในเมือง โอเค หาไฟนะผม เผาอันนี้ผมต้องเผานี่ก่อน โอเค เผามันทิ้ง นี่ยิงไม่ได้นะเนื่องจากอยู่ด้านหลังนู่นเนาะ จะแตกแค่ไหนนิดเดียวเลย คาราบ โอเคออกมาก็ตายหาชิบหายแล้วออกมาทำไมวะเนี่ยอยากลองเฉยๆเนอะ โอเคสรุปก็คือออกมาแม่งก็ไร้ประโยชน์เนอะ โอเคยิงไป การซ่อมบังเกอร์เนอะโอเค รถอันนี้มาใกล้ถึงแล้วเนอะ ขับมาตรงนี้เนอะ เรามาเติมเสบียงให้รถถังกันก่อนเนอะ เติมบังเกอร์ด้วยเนอะเติมไป Panther ไม่ต้องเติมก็ได้หรอก Panther ยังเหลือเยอะนะผมนี่ผมอาจจะโยก Panther ไปกัน ด้านล่างนู่นผมเอาโยก Panther ไปเลย Panther ไป โอเคกระสุนน้ำมันหมด ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ขับไปถึงฐานแล้วก็เติมก็เลี้ยวต่อเลย จัดไป มีการเคลื่อนพลมาเนอะ พยายามจะฆ่า พลคุณไฟผมให้ได้หนึ่งฝั่งศัตรู แล้วก็พยายามจะทำลายบังเกอร์ผมทิ้งด้วยไอ้ที่ ก็จะแตกแล้วอีกแล้วนิดเดียว ชิบหายละ มีการขับยกพลเรือมาตรงนี้หน่อย ทำไมกองเรือมันเยอะจังวะมีเชอร์แมนขึ้นบกอีก แล้วกูเอา Panther กลับไปเมื่อกี้ โอเค การยกพลขึ้นบกอีกนะผมโอ้โหมัน ตอนนี้คือกระสุนป้อมนี่หมดนะผม ไปเติมไม่ทันเนี่ย โอเคเรือมีเรือมาเพิ่มอีกโอ้โห เบิ่ม เรือรถถังเพิ่มอีกนะผม โอ้โหจะต้านไหวไหมเนี่ยเยอะมาก ยกคนขึ้นบกคือว่าเยอะมากเลยฝั่งศัตรูอะ จะเอา Panther มากันตรงนี้นะว่าน่าจะตอนนี้ตรงนี้จะเริ่มไม่ไหวไงไม่รู้นะ นี่มันเยอะมากเลยเนี่ย โอ้โหมันเยอะมากเลยเนี่ยอุ้ย โอ้โหรถถังขึ้นบกอีกนะ รถถังขึ้นมาแนวหน้ามันจะเอามาบุกฐานเราโดยเฉพาะเลยนะเนี่ย โอ้ยจะพังแล้วเนี่ย เครื่องบินโอ้โหบอม เครื่องบินยกพลขึ้นบกนะผม นี่ครับนี่ถอยก่อนถอยก่อน จมมาซะ ขาทิ้ง โอเคล่วงนะผม แล้วผมต้องย้ายรถแล้ววะ โอ้เชียงแมนมันมากันนะผม โอเคได้อยู่ไหวอยู่ยังพอไหวอยู่ น้ำมันหมดชิบหายแล้วไง ต้องเติมไหมเนี่ยโอเคเติมก็เติมวะ ไป คุณไฟนะผม จะแตกแล้วตอนนี้ต้องซ่อมอีกนะ บังเกอร์เข้าไปนะผม เอารถก่อนนะผม ยิงไม่ได้นะผม ต้องคอยซ่อมบังเกอร์ตลอดนะผมเพราะว่าไม่งั้นพังแน่นอนเนี่ย ตอนนี้มีเครื่องบินตรงนี้อีกครับคือมีเชอร์แมนอยู่ตรงนี้ จะเอารถถังไปจอดตรงนี้ก็ไม่ได้เพราะมันโดนเรือฝั่งศัตรูโจมตีนะผม เราจมเรือฝั่งสหรัฐก็ไม่ได้ผมที่เราคือตั้งรับโดยเฉพาะเลยนะเนี่ย โอ้โหเรือประจันบานสองลำเลยเฮียที่สกูปู ยกพลขึ้นมาแถวบ้านแล้ว โอ้ย ชิบหายแล้ว เอ้ย โอ้ยชิบหายแล้วไง ทหารเราตอนนี้ต้องจอดตรงนี้ ไปเผาตรงนี้ทิ้งก่อน แล้วก็ถอยกลับ พังได้นะเนี่ย โอ้โหพังได้แล้วเนี่ยชิบหายแล้ว เรือเพิ่มอีก โอ้โห โอ้ยขี้ปุ่มเดียวหายเลย ตามไม่ไหวนะเนี่ยมันเยอะมากเลยฝั่งศัตรูอะแล้วเงินเรามีน้อยนะไง โอ้โหจะแตกแล้วตอนเนี้ย กระสุนหมดเรียบร้อยนะผมตรงนี้นะผม โอ้โหมีการยกพลขึ้นเรื่อยๆ อันนี้ก็ขึ้นมาไกลมาก โอ้โหเยอะสัตว์อะ เรือยกพลขึ้นบกอะ โอ้โห นี่แม่งจะเอานี่มาจอดบ้านละ ปล่อยทิ้ง ผมไม่ครั้งนี้มีโอกาสตายสูงมากเลยเอ้ยชิบหายละ ชิบหายนะผมไม่ทันกดอะไรเลยโอ้ชิบหายแล้วไง มันบุกเข้าบ้านใหญ่ใหญ่ชิบหายแล้วไงผมไม่ได้กดยิงเลยแค่คือแบบ เผื่อไปกดจิ้มตรงนี้ไง โอ้ย ลุงหนวดไม่พอใจในการกระทำของคุณ ป้อมตรงนี้แตกแล้วเนี่ย ร้อยหน่อย โอ้ยกิ๊บ พลาดนะผมกดเผลอไปกดตรงปุ่มนี้นะผม โอ้ยจมอีกพังอีก ก็คือเกมนี้ฝั่งศัตรูเยอะมากนะผมเนี่ย คือไม่กี่แล้วคือต้าน ได้อยู่ทำไมแต่ผมรู้สึกว่าต้านแล้วไม่ไหวมันเยอะเกินอ่ะ มันเยอะมากเลยพูดตรง หรือว่าผมเป็นคนสร้าง Panther ตั้งแต่แรกว่าคนไปสร้าง AA แทนเงี้ย โอ้ต้านไม่ไหวขึ้นแล้วอย่างนึงคือเงินของเราน้อยด้วยไง โอ้แล้วเมื่อกี้เผื่อไปกดปุ่มอันนั้นด้วยเรียบร้อยแล้วตรงนี้แตกนะผม พลาดมากพลาดมากเกมนี้คือเมื่อกี้ผมพลาดจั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 ดเลยอ่ะ บ้านผมเนี่ยศัตรูเนี่ย โอ้มันแรงจังเว้ย ไอ้ Panther นะเว้ยกูเสือดำอย่าง เยอรมันเลยนะ เนี่ยถ้าผมตะกี้เล่นนะคือผมจะ พยายามเอา Panther ไปกลับไปที่ฐานด้วยแล้วก็พยายามต้านเอาไว้แต่ เผลอไปกดปุ่มเนี้ย โอ้โหแล้วเรือญี่ปุ่นคือบอกมันเยอะเลยดิ เยอะจังอ่ะโคตรเยอะเลยดิโอ้โห เครื่องบินตัวนี้ก็เฝ้านี่คือจะเอา AA มากันก็ไม่ได้เงินก็ไม่มี โอ้ย โอ้โหเอ็นตับไอ้เชี่ยเยอะจังว่าไอ้กวินเฮ้ย มึงก็เยอะเกิน รู้ว่าให้ป้องกันฐานแต่ใจเย็นสิเอ้ย เยอะสัตว์อะ กลับก่อนกลับก่อนกลับก่อน เพิ่มมากลับฐานก่อน โอเคพร้อมสู้แล้ว นี่ผมจะตั้ง Panther ตอนนี้ไว้คันหนึ่งแบบป้องกันสุดความสามารถ ไฟมันแพงเกินอ่ะอันนี้มันทหารราบซื้อทหารราบเกินกันนะ โอเค ป้องกันสุดความสามารถตอนนี้ กระสุนก็หมดอีก ไอ้ป้อมนี่ก็ยิงแต่ได้แต่ด้านหน้า แล้วมีป้อมเดียวด้วยนะคือกันไม่อยู่ตอนนี้คือเยอะมากศัตรูอะ Fighter มันอึดกว่า bomber วะ ต้องยิงถึง2 turn ถึงจะตาย แต่ไอ้บอกไอ้ไม่ใช่ bomber เดี๋ยวเครื่องบินยกพลแม่งบึ้มเดียวหายเลย ไม่ตายด้วย นี่คือโคตรจนตรอกบอกเลยตอนเนี้ย สู้ยากมากนะผม อะไรสู้ไม่ได้ตอนเนี้ยคือแบบหมดทางจริงๆอ่ะ ยิงไม่ได้เลยตอนเนี้ย โอเค ยังไงผมศัตรูตั้งบังเกอร์นะผมยิงนะผม อุ้ย คุณทหารราบ โอ้โห ผมก็ไม่มีเครื่องบินเอาไว้คุ้มกันอะไรด้วยไงประเด็นตอนเนี้ย เอกระสุนก็หมดละ แตกพาได้ง่ายๆเลยนะเนี่ย เสือแห่งเยอรมันนั่นก็ตายหายแล้วนะ คือดูดิฝั่งมันยกคนขึ้นมาเรื่อยๆเลยอ่ะ โอ้โหกับกันก็ไม่อยู่ดิ แถมผมแม่งทหารน้อยแล้วไม่พอเงินผมแม่งมีน้อยด้วยอ่ะ จะไปชนะให้ผมชนะยังไงหรือว่าเราต้องแพ้ในฝั่งเยอรมันเนี่ยเพราะว่าเราเป็นฝ่ายตั้งรับแล้วเราแบบ ที่หารมาบางดีคือเราก็แพ้นะ ไม่รู้ดิ ป้องกันไม่ให้อเมริกายกพลขึ้นได้แต่ว่ายากอะดูดินี่แตกแน่บังเกอร์เนี่ย โอ้ย เยอะสัตว์ กระสุนไม่มี เอามีอยู่หน่อยนึง ไม่ล่วงด้วย มาอีกโอ้โหเครื่องบิน ไอ้เหี้ย จะไพ่บอกมึงไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยส่งมาเรื่อยๆจะแมง กระสุนหมดไม่เหลือแล้ว กลับฐานสิครับรอเหี้ยอะไรโอ้แต่ไม่มีนี่ดักอีก อุ้ย หยุดหยุดหยุด โอเคได้อยู่ เราต้องมาแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเราตอนนี้ ตัวนี้นะคือเราอยู่ใกล้ฐานฐานมันเติมซีเมนต์ได้เรื่อยๆนะผม โอเค ต้านตรงที่ฐานได้อย่างเดียวตอนนี้ บังเกอร์ก็แตกไปแล้วนะผม นี่ก็ใช้การไม่ได้นี่ก็ใช้ไม่ได้ ซื้ออะไรได้บ้างวันนี้ โหเยอะสัสๆ อ่ะ ต่อไปเนาะนี่แค่ด่านแรกนะเนี่ย มันสนใจแต่ฐานใหญ่เลยเว้ย บึ้มเข้าไปไม่แตกนะไม่เป็นไร โอ้โหทหารล่ามอีก การที่เอา Panther มาจอดที่ฐานมีข้อดีก็คือเราสามารถเติมเลือด Panther ได้เรื่อยๆเนาะ โอ้ใจกระสุนเยอะอย่างนี้ก็เจ็บหนักเหมือนกันนะเนี่ย แต่ยกผลขึ้นอีกโอ้โหเชิญแม่มาเพิ่มอีก ตังผมมีนิดเดียว ตัวนี้พังได้เลยนะเนี่ยไม่มีอะไรมาคุ้มกันได้เลยเนี่ย เอแตกนะผมเหือก กระสุนก็หมด อเมริกาก็บุกขึ้นอีก เดินพับขึ้นนี่ก็เดินพับขึ้นอีก ยิงได้ไหมป้อมเนี้ย โอ้ยยาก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  1944เนี่ยยากมาก โอ้ย ไม่มีเอแล้วก็คือกระสุนหมดเนี่ยเอ้าจบแล้ว อ๋อ ก็คือเราแพ้อยู่แล้วยังไงยังไงเราก็แพ้อ๋อเหี้ย ขอบคุณครับ ดีแล้วที่กูแพ้ เพราะยังไงกูก็สู้ไม่ได้ <laughs> เงินมีนิดเดียวนะผมแล้วแค่เรามาสู้กับฝั่ง อเมริกาที่แบบจี้สดกับฟูมันแบบยกคนขึ้นมาเรื่อยๆอ่ะ สู้ยากนะผมสู้ยากสู้ยาก <laughs> กี่นาทีเนี่ย27 นาทีต่อการเล่นหนึ่งครั้งโอ้โห ต่อดาจริงเลยเหรอ เยอะมากนะผม โอ้โห คือนี่คือเป็นช่วงท้ายสงครามเลยโอเคก็ถือว่าดีแล้วเฮีย คือว่าต้องให้เยอรมันยันจนถึงแบบยันแบบยันให้อเมริกาขึ้นฝั่งได้นี่คือแบบเรื่องที่ยากมาก <laughs> คือเอารถถังไปยืนใกล้ๆใกล้ๆกับชายฝั่งก็ไม่ได้เพราะว่า ฝั่งอเมริกาแม่งก็มีเรือประจันบานคอยสนับสนุนนะผม โหยาก คิวไป36คิวนะผม ทำ quest เสร็จ โอเค The fuck yes อ๋อแป๊บ <laughs> ก็สุดก็คือ ยังไงเราก็ ต้านฝั่งอเมริกาไม่ได้อยู่ดีนะผมโอ้โห ผมว่าฝั่งเยอรมันจะเป็นฝั่งตั้งรับทั้งหมดเลยนะผมใช่ช่วงท้ายสงครามกันมัน1944นะก็ช่วงท้ายสงครามแล้ว ผมว่าด่านสุดท้ายน่าจะเป็นกรุงเบอร์ลินนะเนี่ย ใช่ไหมวะ ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวต้องรอดูนะผม จะสนุกนะสนุกนะเกมนี้สนุกมาก โอ้ยแต่ประเด็นคือตรงนี้แม่ง <laughs> โอเค โอเคผมสำหรับวันนี้ก็จะเอาเพียงเท่านี้เดี๋ยว part หน้านะผมสัปดาห์หน้าเราจะเล่นกันต่อนะผม อีก2เรื่องตรงนี้นะ เรายังไม่รู้ชะตากรรมของเยอรมันที่โดนอเมริกายกพลขึ้นบกตอนนี้เรายังไม่รู้ชะตากรรมนะผมเดี๋ยวต้องรอดูอีกครั้งหนึ่งนะผม โอเคผม บายครับ เย้